คือหนูอยากขอบคุณครูมากที่แบบอดทนกับหนูอะ
โอ้ ไม่เป็นไรเลย
แบบ คือหนูกำลังหนูจะไปซ้อมให้มากขึ้นแล้วกลับมาเจอครูครั้งหน้าหนูจะเก่งขึ้น
ทำไม อ่า
หนูจะเก่งขึ้น
ครูก็เชื่ออย่างนั้นว่าพี่น้ำจะเก่งขึ้นน่าจะดีขึ้นคือวันเนี้ยมันเพิ่งเจอกันลูกเออพี่น้ำ
ไม่แต่หนูไม่อยากให้ครูรู้สึกว่าเออต้องเปลี่ยนท่าหรืออะไรด้วยอย่างเงี้ยหนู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 จะแบบเออหนูจะทำให้ถึงหนูจะทำ
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย โอเคดี
ไปอย่างนั้นเองหนูหนูแค่แบบวันนี้หนูหนูที่หนูต้องให้หนูเป็นหนูหนูแค่เหมือนแบบ
ดีจับมือ
มันมันใหม่มันยังไม่ชินหนูก็เลยตกใจตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ อ่าโอเคโอเคครูเข้าใจ
แต่ขอบคุณครูมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบคอย
ขอบคุณหนู
cheer up คอยส่งกำลังใจให้ด้วยแบบ
อืม
ขอบคุณมาก
โอเค
ๆอืม
ใช่เก่งเก่งแล้วลูกอืมวันนี้แบบเข้าใจแหละอืมว่าทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมดด้วยเวลาด้วยระยะเวลาที่เราต้องทำงานด้วยอะไรด้วยเนาะมันก็ไม่มีอะไรเลยไม่กังวลแล้วก็ไม่อยากให้พี่น้ำกดดันอยากให้ทำออกมาแบบด้วยใจ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะเต็มที่แล้วครูก็เชื่ออย่างนั้นว่าพี่น้ำจะทำได้
ค่ะ